ครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการให้การศึกษาชุมชนนะครับการให้การศึกษา เป็นกระบวนการที่ทำให้มนุษย์ได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปสู่พฤติกรรมที่พึงที่พึงปรารถนา นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น คือการเปลี่ยนแปลงอันได้แก่ความรู้นะครับทัศนคติเพิ่มพูนทักษะสามตัวนี้นะครับความรู้ทัศนคติเพิ่มพูนทักษะนะครับ ว่าถ้าเขาถามว่าการเปลี่ยนแปลง การให้การศึกษาแก่ชุมชนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลง อะไรบ้างนะครับความรู้ทัศนคติเพิ่มพูนทักษะข้อนี้ มีอยู่ที่อธิบายหน้าที่เจ็ดนะครับ ทั้งหนังสือทั้งสองเล่ม การเปลี่ยนแปลงทั้งสามเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันนะครับ ความรู้เป็นตัวนำอย่างดีในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติและเพิ่มพูนทักษะ ทัศนคติเป็นตัวนำให้ บุคคลเกิดความสนใจที่จะค้นหาความรู้ และทักษะ หรือยับยั้งพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง และทักษะ ก็ย่อมให้เกิดความรู้ใหม่ได้รวดเร็วและช่วยให้ทัศนคติเปลี่ยนแปลงไปสู่ทัศนคติที่ถูกต้องฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทั้งสามจะขาดตกไป ตัวใดตัวหนึ่งก็ ไม่สามารถที่จะบรรลุผลได้อย่างสมบูรณ์นะครับ มาดูวิธีให้การศึกษา นะครับ การเรียนรู้ของคนเรานะ จะต้องผ่านประสาทอันเป็นเครื่องรับรู้ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นผิวกายการเรียนรู้ ของคนเรานะครับแบ่งถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่ง เป็นการเห็น แปดสิบห้า การฟังตาหูนะครับ ตา หู และส่วนอื่น ตานี่ไปแปดสิบห้า หูไป สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆนะครับไปห้า เรามาดูไอเกี่ยวกับ ทฤษฎีการแพร่กระจายของ Everett M.Rogers ก่อนที่คนเราจะรับเอาความคิดใหม่ไปสู่การปฏิบัตินั้นจะต้องมีขั้นตอนแห่งการปฏิบัติ กิริยาทางจิตใจห้าขั้นตอนนะครับ ข้อนี้นะครับในหนังสือ อ รอบที่ผ่านๆมาหรือว่ารอบนี้นะครับต้องขออภัยด้วยว่าไม่ได้ใส่ข้อสังเกตตัวนี้ไปนะครับเพราะว่า มี น่าจะหลาย หลายอาจารย์นะครับที่ว่าได้อธิบายตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้นี่ผมผมค้นหาไม่เจอ สำหรับวันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์สสัญญาหรือไม่นะครับ ได้อธิบายว่านะครับห้าขั้นตอน แห่งการปฏิปฏิบัติกิริยาทางจิตใจ ห้า ขั้นตอนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับมีความมีความตระหนักคือรับรู้ว่าสิ่งนั้นมีอยู่ สอง มีความสนใจมีความสนใจในสิ่งนั้น สาม มีการตัดสินใจตัดสินใจว่าสิ่งนั้นดีหรือหรือไม่ สี่ ประเมินผลตัดสินใจเอาสิ่งนั้นไปปฏิบัติปกติจำนวนไม่มากนัก ห้า การยอมรับไปปฏิบัติก็คือเปลี่ยนจากวิธีเก่า ไปปฏิบัติตามวิธีใหม่ ข้อสังเกตข้อนี้เคยออกสอบเมื่อปีหกสิบครับ อีกตำราหนึ่งนะครับได้ได้ที่ออกข้อสอบนะ จำจำกันมานะครับว่าตระหนักสนใจประเมินทดลองยอมรับปฏิบัติถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะมีข้อสามกับข้อสี่ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นนะครับในข้อนี้ แนะนำให้ท่องจำไปทั้งสองนะครับตระหนักสนใจประเมินทดลองยอมรับปฏิบัติถ้าท่องได้นะครับคิดว่าไม่ยากในการตอบคำถามอย่างแน่นอน ข้อที่สามเนี่ยครับมีการตัดสินใจ ก็หมายความว่าเป็นขั้น ที่จะต้องไตร่ตรองนะครับแล้วก็เปรียบเทียบว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร ส่วนข้อที่สี่เนี่ย เอ่อเป็นการทดลองดูนะครับกับส่วนน้อยก่อนเพื่อจะได้ดูว่าได้ผลหรือไม่ นะครับข้อนี้ ก็ สำหรับท่านไหน นะครับที่จำไปได้นะครับหรือว่า จำไม่ได้นะครับก็พยายามอ่านบ่อยๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในการสอบครั้งที่ผ่านมาก็เคยมีข้อนี้ออกข้อสอบนะครับเรามาดู เกี่ยวกับแนวข้อสอบข้อนี้อยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับข้อที่สองร้อยสามสิบหกก็จะถามว่าตามทฤษฎีแห่งการแพร่กระจายของ Everett M.Rogers เนี่ยก่อนที่คนเราจะรับเอาความคิดใหม่ไปสู่การปฏิบัตินั้นจะต้องมีขั้นตอนแห่งปฏิกิริยาทางจิตใจห้าขั้นตอน ข้อใดเรียงลำดับได้ถูกต้องนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วตระหนักสนใจประเมินทดลองยอมรับปฏิบัติข้อนี้ฝันงงไปเลยนะครับ หรือ ไม่นะครับเขาก็จะถาม ว่าขั้นตอนใดเป็นขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หรือขั้นตอนสุดท้ายมาดูข้อที่หกสิบ สองนะครับหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับสามสิบแปด ถามว่าขั้นตอนใดเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ ตระหนักสนใจประเมินนะครับประเมินผลข้อนี้ตอบประเมินผลทดลองยอมรับปฏิบัติส่วนข้อที่หกสิบสามเนี่ยครับ ถามว่าขั้นตอนใดเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็ยอมรับปฏิบัตินะครับ ได้เพิ่มให้แล้วนะครับต้องขออภัยด้วยเนาะก็ขอใช้พื้นที่นี้ ในการทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับข้อสังเกตสำหรับหลัก ทฤษฎีแห่งการแพร่กระจายตัวนี้ที่เคยออกข้อสอบ